เราใช้ทิศทางแปดทิศทางดีแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าคู่ต่อสู้อ่ะ เขาก็ไม่ยอมเรา เขาก็จะใช้ทิศทางแปดทิศทางคืนเช่นกัน อย่างลูกนี้นะครับ ตอนแรกอ่ะ ผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่แบบได้เปรียบผู้เล่นเซาแฮมป์ตันใช่ไหมแบบอยู่ข้างหน้าเลย พออะไรเปิดมุมมานะครับ ก็จะสามารถโหม่งได้ก่อนใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ย ผู้เล่นเซาแฮมป์ตันก็รู้นะครับ เขาก็เลยทำไง เขาก็เลยเคลื่อนที่ ไปตัดหน้า ชิงทิศทางการเล่นชิงทิศทางแปดทิศทางก่อนผู้เล่นอาร์เซนอลเห็นป่ะ แล้วก็เป็นไงครับ เขาก็เลยโหม่งเช็ดได้บอลก่อนเลยเห็นไหม เราจะเห็นนะครับว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเกิดแค่แป๊บเดียวนะครับ แค่แบบไม่กี่วิแค่เสี้ยววิเท่านั้นนะครับ มันก็มีผลทำให้เสียประตูได้เลย ดังนั้นน่ะเวลาที่เราเอาไปใช้ในสนามจริงอ่ะเรื่องทิศทางไปทิศทางอ่ะ มันจะมีเรื่องของเหลี่ยม เรื่องของการช่วงชิงจังหวะช่วงชิงทิศทางตรงนี้ด้วย ตอนแรกอ่ะเรายืนดีๆนะครับแบบอ๋อสุดยอดเลยพี่ทิศทางไปทิศทางของพี่ใช้ได้ผล แต่อะไรครับคู่ต่อสู้ก็รู้ไง เขาก็รู้นะครับเขาก็เตรียมตัดบอลวิ่งตัดทิศทางเราช่วงชิงจังหวะแบบลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกที่อาร์เซนอลเสียลูกแรกอะ ไม่ใช่ว่าเขายืนทิศทางไปทิศทางไม่ดีนะครับ เห็นป่ะ มันแบบมันว่างมันพร้อมจ่ายมันแบบมันดูมีโอกาสที่จะเอาชนะการกดดันของผู้เล่นเซาแฮมป์ตันใช่ไหม แต่พอส่งบอลมาแล้วเป็นไงครับเอาเฮ้ย <laughs> ทำไมแบบผู้เล่นเซาแฮมป์ตันถึงมาตัดบอลได้ตัดทิศทางได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้เล่นเซาแฮมป์ตันนะครับเขารู้ถึง ทิศทางที่ผู้รักษาประตูเขาจะส่งบอล เขาก็เลยวิ่งตัดได้ก่อนนะครับแล้วเรียกได้ว่าแบบโอ้โหเสียประตูเลยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าผู้รักษาประตูส่งเบาไป หรือว่าแบบไม่เห็นตัวว่างหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ สุดท้ายแล้วอะสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะใช้กรณีนี้นะครับแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ทิศทางไปทิศทาง มันใช้ได้ผล แต่นะครับแต่ถ้าคู่ต่อสู้จับทางได้คู่ต่อสู้รู้สิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราคิดเนี่ย เราจะต้องเพิ่มคุณภาพในการใช้ทิศทางไปทิศทางเช่นอะไรครับต้องเล่นเร็วขึ้น เล่นน้อยจังหวะ ชิงทิศทางก่อนคู่ต่อสู้ เคลื่อนที่เร็วขึ้นใช้ความหลากหลายในการเล่นมากขึ้น นี่มันก็เป็นเกมจริงที่แบบเกมระดับใหญ่เลยนะครับในการเล่นบอลของเราในการเล่นบอลทั่วไปของเราก็อาจจะไม่ได้เห็นตรงนี้ชัดเจนมาก แต่พอระดับใหญ่เราอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย มันมีรายละเอียด ที่ถ้าใครพลาดนิดเดียวนะครับก็คือแบบเตรียมตัวโดนได้เลยนะครับ แล้วทุกคนก็จะเห็นนะว่าเรื่องทิศทางแปดทิศทางเนี่ย เวลาเอาไปใช้ในสนามจริงหลายคนว่าโอ้พี่ฉันไม่ได้ผลนู่นเนี่ยเขาเล่นเร็ว ก็เป็นเหตุผลที่น่าจะเป็นแบบนั้นเราอาจจะคิดถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีการฝึกหรือไม่ได้เน้นฝึกเรื่องทิศทางไปทิศทางด้วยความรวดเร็วถูกไหม เราไม่ได้สร้างทิศทางไปทิศทาง ด้วยความรวดเร็ว เวลานำไปใช้จริงมันก็เลยช้ามันก็เลยแบบเอ้ยพี่ผมใช้ใช้ไม่ได้ผล อันนี้มันเป็นเรื่องของทิศทางไปทิศทางแบบละเอียดขึ้น เวลาที่ผมสอนผมผมก็สอนแค่ว่าเออมีทางนี้ทางนั้นทางนี้ไปได้นะอ่าได้บอลตรงนี้มองอย่างนี้ได้มาช่วยเพื่อนตรงทิศทางเพื่อนตรงนี้ได้อะไรเงี้ย แต่พอพูดถึงรายละเอียดเข้าไปเห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่จะต่อยอดจากคำว่าทิศทางไปทิศทางจากที่แบบเรารู้พื้นฐานเรื่องทิศทางไปทิศทางแล้ว เพราะว่าคนที่ใช้ทิศทางไปทิศทางอ่ะ มันก็ต่างกัน ใช้ทิศทางไปทิศทางด้วยความช้ากับใช้ทิศทางไปทิศทางด้วยความเร็วมันก็ต่างกันแล้วนะครับ มันถึงเป็นที่มานะว่าโอ้ คิดเร็วทำเร็วคิดช้าไปนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับ บางทีอ่ะเราคิดดีแล้วทำถูกแล้วเราแบบ ต้องทำแบบนั้นแหละแต่ช้าไปก็แบบส่งผลอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ ดังนั้นนะครับเกมนี้ก็สอนเราแล้วนะครับว่า เวลาเราเอาทิศทางไปทิศทางไปใช้ในสนามจริงอ่ะ มันมีรายละเอียดอะไรที่เราต้อง ทำความเข้าใจบ้างนะครับใครมีคำแนะนำใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่างเลยนะ